ก็ได้ตักกินตอนมัน
เรียนสอนได้ปะ
อ่าได้แล้วครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับอดิศรแฟมิลี่ตอนนี้เราก็ทยอยเก็บของนะครับ FC นะฮะ
มาผู้ชายนะครับ
ครับผมอ่า
มันไม่มีฝามันบอก
ต้องขับช้า
อันลงทานเนี่ยยังไงลูก
เอาไว้ละสองนี่ไปเก็บเต้นเอาเอาไปเดียวนี่ก็เอาเอาไปเอ่อสองอันเอาไปพูดไปลูกหลานล่างป่วย
สี่ห้าหกสี่ห้าหก
เออเอาเอาเอาอันนี้ไปให้พวกล่างป่วยเอาไปนักศึกษาไอ้นักเรียนเรียน
นักเรียนบ้านเฮานี่แหละต้องหาซาเล้งเอาไปไว้ให้เขา
เออเออขอน้ำ
ก่อนด้วยด้วยก่อน
ขอน้ำส้มให้ให้อันนี้อันนี้ไว้พวกเต้นเต้น
อันนี้
อันนี้คู่
ให้เด็กน้อย
เด็กน้อยล้างครับ
เด็กน้อยล้างถ้วยล้างชามข้างหลังกับเก็บเก็บผ้าเก็บแพรข้างบนนะคะ
สองสองแพ็ค
เอาสองแพ็คเอา
แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนจะบริจาคไม่งั้นจะเอาไปให้เขาที่น้อยเลยไปหาซาเล้งมาเอามันหมดด้วย
เอาน้ำส้มก็ได้
ถังน้ำแข็งเรามันมีถังอื่นใช่ไหม
ได้อันนี้หมดอันนี้หมดอันนี้ยังไม่หมด
มายกถังตัวนี้ลง มายกหม้อลงถังเลยมันจะได้ประหยัดพื้นที่
มานี่มานี่มานี่มาเขียนซื้อซื้อว่าเทพจังอ่ะมาเร็วๆ
ไอ้ก้าวนะ
เขียนให้มันถูกเออใส่ยาเพิ่นอ่ะ
เขียนผิดถูกก็อย่าทำต้องทำต้องทำให้มันถูก
เออเขียนให้ถูกกับเขาจะมันถามกับพระผู้นายเขาละพระผู้ไอ้พระเจ้า
ตัวจดบันทึกอาจารย์บันทึก
จะได้ประหยัด
ดูคน
ไอ้เจ้าอาวาสวัดสังกัดวัดบอกไปบ้อม
ขอที่ทำนิเทศยานจิตรองเจ้าอาวาสวัดปทุม
ไปขอเพิ่นน่ะไปขอเพิ่นน่ะ
เทพ
ขอเพิ่น
เทพยานวิสิต
ยกมือขึ้นขอครับขอน้ำขวดหนึ่งยกมือสวัสดีครับสวัสดีครับโยสวัสดีครับ ขอน้ำขวดหนึ่งสวัสดีครับ
เทพมันเต็มต้องมั่นใจก่อน
งั้นเดี๋ยวผมดูในนี้ก่อน
ลอง ยายานอาจารย์
อันนี้มีสองอันนะอยู่ไหนอันนี้
รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าอาวาสกุลธรรมธรรมยุทธ์
เอาระวังน้ำทางเอา
มีสองถังนะน้ำ
เทพเทพยานมาเทพยานวิสิต
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์
ถังน้ำเขาเบิดระบอก
เทพยานวิสิต
เอามาทั้งเบิดจะถังหกบ่หรือเจ็ด
มาเมื่อวาน
มาน่ะดีๆทาง
ไปใช้ที่ครัวกลาง
เครื่องเอาเอาตัวนั้นมาหน่อยทางนั้น
ไหน
ถังน้ำนี่ในข้างหกอันนี้ก็มาจากครัวกลาง
ผมมึงเดินไปนึงจะจัดข้างบนก่อน
เอาไปไว้หลังค่อยๆหน่อยก็จะไปไว้ให้เด็ก เด็กล้างด้วย
คือรถลุงมาแค่นี้เนาะแล้วแล้วคงมีถ้วยนี้ใส่ไปด้วยไหม
ใส่เป็นอะไรใส่ได้ก็ใส่
ท่านมัน
เออ อันเนี้ยได้อยู่
ถ้วยกระมังของเราเนี่ย
อันเนี้ยใส่อันนี้เลย
อันนี้ของเราไหมเนี่ย
อันเนี้ยเอาไปอย่างนี้
อะก็
เออ อันนี้ได้ อันนี้ไก่ของใคร
อู้หูไก่ใครอะ
ไก่ใครไก่
มีไก่ด้วย
อะแล้วอะไร อันนี้ใส่ไปได้ดี อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่นุ
อันนี้
นะ
อะตอนนี้ก็ของเสร็จแล้วนะครับนะยกของเสร็จแล้ว
ผ่าน
เรียบร้อย ก็เก็บของนะครับตอนนี้นะเก็บของ
ทำไมหมวกกันน็อกเรา
แป๊บเดียวอะเรียบร้อยนะฮะ
เจ็บมาห้าได้ของเพื่อนไปเลยนี่
ต่อป้ายป้ายนี้ป่ะครับ
นี่นี่นี่
อ๋อ
ไปไปแฟนเลย
ครับผม
เออของคนป้าแตนเออ
โอ้ต้องได้ตัดนะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรไกร
กดป้ายก่อนนะครับเพราะว่าทาง
อืม
กรรมการวัดนะครับหรือผู้จัดงานก็บอกว่า
มีอันตัดไหม
เพิ่นอนุญาตแล้ว
ป้ายเราสามารถเก็บไปไว้ได้นะครับเผื่อใช้ในงานต่อไปนะครับผม
เก็บไว้
นี่นะครับผม
เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ
อะคืองามๆเนี่ยเนี่ยน้ำอัดลมกาแฟลุงพลป้าแตนนะครับ
ไปใช้ประโยชน์ได้
แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในงานต่อๆไปได้
ลงลงทานต่อ
นะเพราะว่าทาง
ๆไปเนาะ
ทางผู้จัดทางกรรมการวัดเพิ่น
ก็ทำดีเนาะ
ว่าคนที่มีอันนี้เพิ่นว่าให้เก็บไว้เลยของโรงทานใครก็เราสามารถเก็บไปไว้ใช้ในงานต่อไปได้แล้วก็
อืม ครับ ถือว่าทำดีมากเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อยนะยังยัง
ทำให้ชาวบ้านเลยนะฮะ
แล้วก็ขอบคุณ
ครับ
ด้วยนะครับผม
อะ
ขอบคุณทางวัดนะนี่มอบป้ายให้กับ
มา
ทางวัดก็ให้เก็บไปเลยนะครับ
ลุงกับป้าเอาไว้เอาไว้ใช้ในงานต่อไปได้
อื โอเคนะคะยังไงทางวัดมอบให้
เตาเฮานี่เลยเตานี่
ลุงพลป้าแตนเลยนะคะ ไว้ใช้ครั้งต่อไปเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ TP Coffee TP Skin นะคะ สวัสดีค่ะ
เตานี่ เคลียร์ไฟออกเตาน่ะไปเอาไฟออกไปก่อน
ฮะ
เตาเฮานี่ไปเอาไฟออกก่อนถามไปเอาเคลียร์เอา
เลือดเตาบ่
เตา
ขอบคุณครับ
นี่เราได้เอาเมื่อก่อนนี่นี่
นะเอา
เป็นจังไหนเพิ่นว่าจังได
ก็ของเต็มเลยนะครับ FC นะฮะ
น้ำ น้ำที่เราต้มเนาะเป็นน้ำใบเตยแล้วก็ไม่ได้เอาทิ้งนะครับ เราก็เอาใส่ในถังนี้ไว้นะครับเพราะว่าบางทีเราไปกินอยู่นาก็ได้บางบางทีมันเย็นๆอะมันเย็นแล้วเราใส่น้ำแข็งดื่มมันก็สดชื่นมัน
เอากลับไป รับประทาน เอาไปกินอยู่นาเนาะ ใช่ อ่าแมนแมนมันหอม
มันก็จะมีกลิ่นมันก็จะหอมของใบเตยเราเททิ้งก็เสียดาย
หอมกลิ่นใบเตย
นี่ก็ได้ต้มแล้วเอาไปไว้ดื่มเรา
ครับผม เอาไว้กินในช่วงบ่ายเนาะ
ครับว่าที่เป็นโรงทานแล้วก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมเนาะโอเคนะครับ
สามสิบ
ผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
สามสิบแปดโรงทานนะ FC วันนี้แบบงานใหญ่มาก FC ตรงฝั่งนู้นชาวบ้านก็กำลังทยอยเก็บเต็นท์อำนวยการนะทยอยเก็บ ส่วนขยะนี่ก็คือเด็กนักเรียนนะครับ เด็กนักเรียนจากโรงอ่าโรงเรียนแถวนี้นะครับเนาะมาช่วยกันเก็บขยะนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ บ้านวัดและโรงเรียนนะครับ ช่วยกันนะครับ ในการจัดงานครั้งนี้และผู้นำชุมชนนะครับอ่าช่วยกันดูแลงานออกมาดีมากนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีในการจัดงานนะครับ มีวัดเป็นศูนย์กลางนะครับนะโจยกจอก็ตอนนี้เติมพลังงานอยู่นะฮะมาเติมโค้กนะฮะโอ้โห
กลับแล้วยัง
สักหน่อยสักหน่อยก็กลับนะฮะ
ลุกกี้ไหม
อ่าอ่าอยู่แถวนี้แหละนะฮะอะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่ครับ สวัสดีครับ.